Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิว Bruno Fernandes 100 ในเวอร์ชันนี้ ถ้าใส่โค้ด boost คือ 100 ก็เจียมอยู่นะ เวอร์ชันนี้ดีอยู่นะ Hole Player ครบเครื่องกว่าเดิมนะครับผม ครบเครื่องกว่าเดิมนะฮะโอเค เกมรุก 89 ball control 90 เลี้ยงบอล 80 และบอลกับตัว 89 ส่งสั้น 91 เปิดบอล 88 ลูกโหม่ง 80 เอ้ยจบสกอร์ 80 ลูกโหม่ง 74 ลูกตั้งเตะ 84 ความโค้ง 88 นะฮะ Acceleration 77 speed 80 speed ต้น 84 พลังงานยิง 92 แข็งแกร่ง 71 balance 78 แล้วก็ stamina 90 นะฮะโอเค Bruno Fernandes ปั่นโค้ง ยิงลูกฮุก ยิงไกลตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียว ไทยบอลทะลุช่อง เปิดบอลริมเส้น ใส่ก้อยแล้วก็กัปตัน เพิ่ม skill ไม่ได้นะ Bruno Fernandes โอเค ลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเค เกมแรกสำหรับบรูโน่นะครับผม จะมียิงจะมี assist ไหม ส่วนเรื่องลูกโหม่งเนี่ย แม่โอกาสมันก็ไม่ได้เยอะนะลูกโหม่งอะบรูโน่อะแต่มันโหม่งได้นะ มันโหม่งได้ นะโอเค มา เกมเริ่มเกมเริ่ม มาที่บรูโน่ฮะไม่ถึงว่ะ ยังไม่ได้บอลบรูโน่เฟอร์นันเดสฮะไปก่อนไปก่อนตรงกลางว่างเข้ากลางฮะ มาที่ ใครก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านชื่อไม่ทันฮะบรูโน่เติมแล้วไปครับผมสวยๆลูกนี้ ปาดมา ไม่ทัน ตอเรส แม่เติมมาสวยเลยนะ มาที่ตอเรสนะบรูโน่ฝั่งนี้ ได้ บังแล้ว ยิงโอ้โห เท้าซ้าย ไม่ได้ลุ้นเลยลูกนี้นะครับผมไม่ได้ลุ้นเลยฮะพอได้ยิงอยู่นะครับผมบังแล้วก็ แหมมุมนี้ แหมยังครับผมแต่ได้อยู่นะความพริ้วทุกอย่างโอเคอยู่นะความครบเครื่องนะ นะฮะบรูโน่ปั๊มมาได้ฮะ ไปฝั่งนู้นก่อน มาให้ ต่อเรนให้บรูโน่ก็ยังไม่ถึงคือมันเติมสูงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น hole player นะชิงกับตอเรสโอ้โหตอเรสจ่ายไม่ค่อยดี นะ ที่บรูโน่ฮะให้ตอเรสลูกนี้ ก็ยังไม่ถึงเอาได้ไม่ถึงแต่ได้บังแล้วก่อนแล้วก็บรูโน่ยังไม่ได้ ยังได้อยู่ยิงก่อนไหม ดักได้ครับผมลูกนี้ ได้บอลเยอะนะ ชิบหายแล้วจ่ายพลาด
Plenty of the ball. He just attacked the danger.
ต่อเลยนะ บรูโน่ออกข้างก่อนละกัน โล่งๆ วิ นิซิอุสนะ
Great ball if he can get there.
วินิ ซิอุส
He is through here. Shot a goal!
โอ้โหเข้าไหมโอเค
It's Bruno!
ได้ assist ไปหนึ่งนะครับผมแทงบอลสวยเหมือนเดิม
The crowd demanded, and he was thrilled to oblige.
ฮะ บรูโน่เฟอร์นันเดสจริงปัดให้บรูโน่ยิงก็ได้นะแต่โอ้โหมุม นั้นอ่ะต้องยิงเองอ่ะชัวร์กว่าผมว่ามาที่
Oh, whose goal is that? Big deflection.
ต่อเรนะออกข้างโอ้โหเปิดอย่าง นี้
That has added a whole new complexion to the game.
เปิดไม่ดีเลยว่ะ ต่อเรสลูกเมื่อกี้
Well, they can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
บรู โน่ฮะ ออกข้าง กลับไปก่อนไม่มีช่องจ่ายเลยว่ะ
Brilliant. Rice.
บรูโน่ฮะ มาที่เด บรอย
It's a good spell of possession, this.
ตอเรส ได้ไหม คลุกคลิกกันอยู่หน้าโก นะบรูโน่ฮะมาให้เด บรอย
And here's De Bruyne. And he's lost his man.
เข้า ขวา เปิดออกมาไม่ได้ แม่
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
โอกาสมาเรื่อยๆฮะบรูโน่
Bruno Fernandes.
โอ้โห โอเค
There is the half-time whistle.
จบเกมครึ่งแรกนะครับผม
So half-time, and it is all square.
ก็ มีมาเรื่อยๆนะสำหรับ โอกาสของบรูโน่
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
หลายๆคน นะจังหวะ ยิงจังหวะ assist มีมาเรื่อยๆนะ เป็นตัวที่เล่นง่ายนะเวอร์ชัน นี้ hole player
It's a goodish game, this, and at half-time,
นะและส่วนใหญ่บรูโน่ hole player
it's one each.
ก็เกือบหมดอะ
So your views on the first half?
นะแต่เวอร์ชันนี้ ค่อนข้างโอเคนะ
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
ด้วย ความหลากหลายนะผมว่า
I just hope the second half is as good as the first.
นะ มา เล่นได้เล่นได้
It's been pulsating stuff.
นะ ดิเคลนไรฮะ
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
บรูโน่วิ่ง บางบอลจ่ายมา ออกข้าง วีนิซิอุสบรูโน่ให้ตอเรสสวยๆมันจ่ายสวยจริงว่ะ
Manchester United are clearly a bit better side than me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it,
บรูโน่มาที่ซอนฮึงมินนะ
but if they...
ซ
Son Heung-min.
อน รอก่อน รอบรูโน่มาอย่างนี้ดึงเข้า
Bruno Fernandes receives it in a good position here.
วน แล้วซ้ายได้ยิงแต่ติดบล็อกเลยครับผม
Oh, shooting chance! And that would have been some goal.
ความพริ้วก็ ยังเหมือนเดิมนะ ยังดีเหมือนเดิม
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
นะฮะโอเค บังบอลความพริ้วได้นะผมว่าบรูโน่เป็นตัวหนึ่งที่เล่นไม่ยากเล่นง่าย
Manchester United with their first corner, the first in the game for either side, actually.
นะ เปิดเข้าไปครับ ผม มาอย่างนี้กวาดิโอ เรียบร้อยเลยนะครับผม
Terrific header! It's in!
บรูโน่อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
Great corner.
นะ
Yeah, they deserve great credit for turning things around, and they'll now need the defensive resilience to equal that attack.
ที่บรูโน่ฮะออก ข้างโอ้โหจ่ายสวยลูก นี้ ทันด้วยแล้ว ก็วีนิ ซีอูดโดนบล็อกโอ้โหนิดเดียว
Real chance! It's loose, and there's a race for the ball.
นะ วีนิ ซีอุสฮะ ให้บรูโน่ฝั่ง
Great position here.
นี้ขวายังไม่ได้ฮะ เติมสูงจริงป่ะ
Bruno Fernandes
hole player ไม่เติมโคตรสูง อะ
alert to the possibilities, but in the end it... And now a sudden chance to counter.
มาที่ซอนนะผมไปก่อนซอนฮึงมิน ซอนความเร็วมี เร็วกว่าฟันได้แน่ๆเร็วกว่าฟันได้แน่ๆ
He's got away.
แต่ไม่มีตัวจ่ายเลยว่ะวนก่อน
Son Heung-min. Nice control.
วนรอบนึง มาให้เดบรอยให้บรูโน่ไม่ถึงแม่เลี้ยงมาแต่ไกล
Oh, good read. Now it's Darwin. Over to the left. United needed that. They really needed it.
บรูโน่ฮะ มาที่เดบ รอย
Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ตอเรส มาได้ให้
That'll have stirred a little concern.
ฝั่งนี้ไม่ถึงอีก แล้วนะฮะ บรูโน่เหมือนเดิม
Now that's well seen too.
ปลายลูก นี้สวยๆวีนิ ซิอู
Now it's Vinicius Junior.
ส แม่น่าจะหมดแล้ว
Manchester United clearly have been in struggle.
วิ่งไม่ออกแล้ว นะ บรูโน่ฮะวินิซิอุส
Bruno Fernandes.
ฝากแล้วไปแล้วลูกนี้ สวยๆคนเดียวบ
Spread out to the left.
รูโน่อยู่ข้างหลังแต่
He's shifting through the gears here.
ไม่น่าได้จ่ายว่ะ กระชากแล้วนะ ไม่ทัน อีก
Alexander-Arnold gets good. No half measures from here.
มาที่ต่อเรสฮะวนก่อน วนมาให้บรูโน่ก็ยังไม่ถึง
And he's
บรูโน่เฟอร์นันเดสฮะไปโอ้โหวินิซิอุสโคตรโล่ง
Gvardiol
โคตรโล่งมาอย่างนี้บรูโน่ตรงกลางปาดมาสวยๆ
looking for options for movement. Indicated.
แล้วยิงเรียบร้อยโอเค ได้อีกหนึ่งนะครับผมยิงหนึ่ง
And surely that clinches it.
assist หนึ่งสำหรับบ รูโน่เฟอร์นันเดส เฮ้ย
There really is no way back now.
นั่นดีว่ะ เล่นโอ้โหแต่หมดแล้ว stamina แม่งแต่ละตัว
Just so calm under pressure,
บรูโน่ฮะโอเค
and the referee brings it to a close.
หมด เวลานะครับผมยิงหนึ่ง assist หนึ่งในเกมนี้เล่นดีว่ะเล่นดีนะ
Perfect result, perfect outcome, a test passed with flying colours.
โดยเฉพาะการเติมส่วนเกมรับเหรอเกมรับก็ไล่บอลได้ ปกตินะ
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เวอร์ชันนี้เป็น เวอร์ชันที่ผมว่า
Manchester United can be really happy with this.
เล่นดีอ่ะครบเครื่องนะครับผม บ
I saw it as one of these defining games for them, and
รูโน่ โอเค โอเค
they showed real character to get the job done.
7.5 นะครับผมอยู่ บนสุดแต่คนติดดาว
A big statement for anyone who
คือวินิซิอุส
might be up next.
นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเล่นดีนะ
So thank you very much, Jim, for joining me.
เล่นดีนะบ รูโน่
That brings us to the end of our coverage.
นะ ไหนวะลูกยิง
So from us both,
แล้วโดน ยิงก่อนด้วย นะ
a very good evening.
เป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่โดนยิงก่อนตลอด นะ นี่ไงนะครับผม assist โดยบรูโน่ได้ assist ปั๊บไม่ขึ้นด้วยนะ เป็นวินิซิอุสโอเค โอเค แล้วก็จะมีแบบบรูโน่ได้ยิงลูกนี้ นะวนพลิกเข้าซ้ายปัง ติดบล็อกอะความพริ้วใช้ได้เหมือนเดิมนะความพริ้วใช้ได้ นะครับผม โอเคมีอีกไหมบรูโน่ เฟอร์นันเดส นะฮะบรูโน่เฟอร์นันเดส อันนี้ลูกยิงนะครับผมอันนี้ลูกยิงวินิซิอุสปาดมาสวยนะ ถึงหลอดโอ้โหลอดขาด้วยนะ ลอดขากองหลังด้วยนะ ปรับหนึ่งทีแล้วก็ยิง เหนือเลยวะลูกนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's